สวัสดีครับ สวัสดีครับเช้าๆนี่ที่ วูดดี้ฟาร์ม Channel ครับผม ว่าฝากพี่ต้อนน้อง สุขเสมอมันเสมอมันเครือแกให้เจ้าเลี้ยงลูกแพรคือกับปูยามหน้าเด้อพี่น้องเด้ออ้ามื้อนี้ พญอาทิตย์บ่ได้ไปตลาดกล้วยตลาดงัวดอกมื้ออื่นเจอกันที่ตลาดอำเภอสมเด็จนะครับผม เบิ่งพ่อใหญ่พี่น้อง มาเลี้ยงควายเลี้ยงงัว พี่น้องป้องไปผู้ใด อยากมา เที่ยวหาพญอาทิตย์กะ มาเยี่ยมยมเยี่ยมยาม ถาม ข่าว อัน ฟาร์ม กล้วยอันพญาทิตย์กะ ฟาร์มงัวฟาร์มกล้วยพญาทิตย์อยากมาเบิ่งแลกเปลี่ยนประสบการณ์นำ พญาทิตย์ เลี้ยงควายเลี้ยงงัวกะ มาเด้อ อ่าฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าล่ะ เพิ่มเติมก็คือคนเก่า ฝนก็บ่ตก แดดก็ฮ้อน มาเบิ่งพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแต่เช้าแต่แซว ผู้ใดสนจิตสนใจมา เยี่ยมชมชม ฟาร์ม วูดดี้ฟาร์ม Channel นะครับผมมาเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเปิดคือเก่าหันละพี่น้อง นี่ สูงหนึ่งร้อยสามสิบแปดพี่น้องเอ้ยสูงหนึ่งร้อยสามสิบแปด ออกหลอกเอกแรก สูงหนึ่งร้อยสามสิบแปดเปิดไว้ที่ หกสิบห้าทอง ทองนำชื่อ ทอง ทองประมาณสองเดือนหรือสามเดือน ประมาณสามเดือน แล้วก็มีลูก ซื้อสองได้สามพี่น้อง เปิดไว้หก สิบห้านะครับผม เอามาเบิ่งทางที่ พญาคุ้ยเผือกคุ้ยเผือก คุ้ยเผือกพญาควายเผือกนะครับ พี่น้องมาเบิ่ง นี่ สวยๆงามๆเขากงเขาแก้ว นี่พี่น้อง งามคนหางามออก บ่มีด่างบ่มีเปรี้ยวจักหน่อย สูงร้อยเศร้าพี่น้องเอ้ยคุณน่ะเขาก็งาม บ่มีกะบ่มีด่างบ่มีเกี่ยวหูขนาด หู เปิดไว้ที่ ห้าสิบห้านะครับ พี่น้อง ฝากพี่ตอนน้องเด้อพี่น้อง เอ้า นี่ ไว้พญาทิตก็หลายตัวอยู่ดอกประมาณสิบเจ็ดสิบแปดตัวพี่น้องเอ้ย เลี้ยงหญ้าก็บ่ค่อยมี อีแต่ว่าได้สูบน้ำมาใส่พอได้ปรุงได้กินแหน่ แต่พอได้ปรุงได้เล่มแหน่ นี่ ท่านพูนกาสิเป็น เด็กๆน้อยพากันเลาะกันแลอยู่นี่ล่ะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันซุมื้อราคาควายก็ทรงโตนะครับราคาควายก็ทรงโต อ่าสิว่าถูกก็บ่ถูกสิว่าแพงก็บ่แพง เอ่อนะพี่น้อง ฝากอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องเด้อ อ่าเยี่ยมชม วูดดี้ฟาร์ม Channel นะครับสนใจควายเผือกอะ ติดต่อพ่อใหญ่ทีเด้อศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ แปด แปด เก้าคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่สวยเด้พี่น้องควายเผือก สนใจก็โทรมาได้เด้อ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ แปด แปด เก้าอ่ะมาเปิดอีกแม่หนึ่ง เปิดอีกแม่นี่ สูงร้อยสามสิบเอ็ดสามสิบสองพี่น้อง มีทองนำเด้ ทองประมาณสามเดือน ทองประมาณสามเดือนครับ ทองประมาณสามเดือน ไม่อย่างที่ก็เปิดคือเก่าหั่นล่ะ บ่ได้จอยเด้อพี่น้อง นี่บ่ได้จอยเด้ เปิดไว้ที่สามสิบสองครับผม พี่น้อง อ่ามามาเบิ่งมาแย่งเอามามาเบิ่งเอา ครับอ่าเน้นเน้นชมตัวจริงในนี่ประมาณสิบเจ็ด สิบแปดตัว อ่าปล่อยเบิดสุตัวละพี่น้อง ผู้ใด สนจิตสนใจกะ มาเลือกมาเบิ่งมาชมเอาราคาตรงกันตรงปกกันกะ ปล่อยเบิดครับผม ถ้าได้ราคาตรงปกตรงกันกะปล่อยคือเก่า ล่ะพี่น้องเอ้ย ฝากพี่ต้อนน้อง พบพ้อกันยาม เช้าที่วุฒิฟาร์ม อ่าวันที่ยี่สิบสองแม่นบ่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่ละนี่ละพี่น้อง เอา อ่า คือเก่าหั่นละ มื้ออื่นพบพ้อกันที่ตลาด ควายอำเภอสมเด็จนะครับผม พี่น้องเอ้ย ใครอยากได้ไปเป็นพ่อแม่บอกแม่พันธุ์ ก็ติดต่อพญาทิตได้ ฝากไปทำอีกอย่างหนึ่งคือผู้ใดมีควายผู้งามๆเด้อ ควายผู้สวยๆสูงร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ ติดต่อมาหาพญาทิตได้ ครับหรือเข้าไปที่ Facebook ก็ส่งข้อความไปได้ ที่ วูดดี้ฟาร์ม Channel นะครับผม ครับ นี่ครับ เปิดไว้หกสิบห้าพี่น้อง ควายทองแล้วก็มีลูกผู้อีกตัวหนึ่งซื้อสองได้สามพี่น้อง สูงร้อยสามสิบแปด ครับเพิ่นกำลังลูกเพิ่นกำลังสิออกนมแล้วก็เพิ่นกำลังสิท้อง กำลังสิอ้วนหมีพี่มั่นขึ้นกินเก่งครับลึกเชียงเลี้ยงง่าย อ่าผู้ใดอยากเบิ่งอีกตัวหนึ่งควายสาวควายสาวควายสาว ควายสาวน้องขวัญ สูงร้อยสามสิบแปดพี่น้อง ควายสาว ยังไม่ได้ไปผสมจักเถื่อ สูงร้อยสามสิบแปดครับน้องขวัญนี่ อ้าวสวยๆโอ้โหตันจือลือ เพิ่นขึ้นก็ขึ้นมารอบสองรอบแหละแต่ว่าบ่ทันได้ผสมเพิ่นจักเทื่อ เพราะว่าตั้งท่าให้พันธุกรรมเพิ่นสูงขึ้นมาอีกจักหน่อยก่อน ครับผม เปิดคือเก่าครับ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับผม น้องขวัญ มันผสมควายสาวเด้อพี่น้อง อกตันจือลือหูกะหูพี่น้อง ครับตาแต้มแก้มจำคือเก่าแหละพี่น้อง อ้าว อันนี้กึ่งกึ่งกึ่งโมลากึ่ง มาลู่ทองจะไม่ตัวนี้ก็ได้ สูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ประกันที่ร้อยสี่สิบ ท้องเจ็ดเดือนครับ นี่ เด็กๆครับเด็กๆของผมครับ นี่ ขี้ดื้อขี้ดื้อขี้ดื้อ ไปตัวทีบตัวเดียนขี้ดื้ออึ้งนึงอังลังนะครับ ดื้อแต่เด็ดเห็นแดงสีก็ได้พี่น้อง เบิ่ง นี่ลูกของตัวที่ว่าขายหาจะเปิดไปที่หาหาสิบ หาเอหกสิบหกสิบห้านะพี่น้อง ตานจื้อ อ่าทางนี้อีกตัวหนึ่งนะครับตั้งพี่ก็มี ทั้งหมดสิบเจ็ดตัวพี่น้องเลย หญ้าก็บ่ค่อยมี อ่าสำหรับเช้านี้ฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าล่ะพี่น้อง ครับผมสำหรับเช้านี้ก็ ให้มีความสุขความเจริญทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับผม